สวัสดีครับหมอวันนะครับวันนี้จะมาพูดถึง5เรื่องนะครับที่คนมักจะเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องเส้นเลือดสมองนะครับหรือว่า stroke นะครับอย่างที่หนึ่งนะครับก็คือมักจะออกเสียงผิดนะครับจริงๆเนี่ยเส้นเลือดสมองหรือว่า stroke นะครับคนออกเสียงว่า stroke ไม่ใช่ stroke นะครับคนจะเป็นเสียงสูงไม่ใเสียงต่ำนะครับทีนี้ก็ถ้าไป s e ิร c h ใน google นะครับเขียนว่า stroke แล้วก็เขียนว่า pronunciation นะครับมันก็จะได้เป็นอนนี่นะครับเขาก็จะออกเสียงว่า โรคนะครับไม่ใช่ stroke นะครับโอเคข้อที่สองนะครับก็คือจริงๆแล้วโรค stroke เนี่ยไม่ได้เป็นเฉพาะในผู้ป่วยอายุสูงอย่างเดียวผู้ป่วยอายุน้อยเนี่ยก็ปบกได้เช่นกันนะครับอย่างที่สามนะครับก็คือตัวโรคเนี่ยไม่ได้มีอาการแสดงก่อนเป็นโรคนะครับส่วนใหญ่คือถ้ามีอาการแล้วเนี่ยหรือว่าที่เราชอบย่อกันว่า fast เนี่ยคือมีอาการแล้วก็คือต้องรีบไปโรงพยาบาลต้องรักษาอันนี้คือมีอาการไม่ใช่สัญญาณแสดงก่อนมีอาการนะครับสี่นะครับจริงๆแล้วนะครับตัว โรคซอกนะครับการกินยาหรือว่าการใช้ยารักษาอย่างเดียวเนี่ยอาจจะช่วยบรรเทาไม่ให้ตัวโรคเนี่ยเป็นมากขึ้นได้แต่ตำแหน่งที่สมองขาดเลือดไปแล้วหรือว่าตายไปแล้วเนี่ยยังจําเป็นต้องใช้การฝึกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฝึกกายภาพบำบัดการฝึกจกมมิตกรรมบำบัดหรือว่าการฝึกอัตขบํำบัดนะครับหรือการฝึกพูดนั่นเองก็เป็นส่วนที่จะทให้ผู้ป่วยเนี่ยฟื้นฟูได้มากขึ้นการกินยาอย่างเดียวอาจจะไม่ใช่คำตอบท,ทั้งหมดข้อสุดท้ายนะครับก็คือโ t r เนี่ย ไม่ได้เป็นโรคที่เป็นแล้วครั้งเดียวแล้วมีมีภูมิคุ้มกันมันเป็นโรคที่เป็นแล้วเป็นอีกได้เป็นอีกได้เป็นอีกได้ทุกครั้งที่เป็นเพิ่มเนี่ยอัตราการฟื้นฟูกลับสู่ก่อนป่วยก็จะยิ่งน้อยลงเรื่อยๆอครับ